สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะ แบบที่สองนะคะ เก๋ขออนุญาตเรียกว่าแบบ B นะคะ แบบ B อันนี้เหมาะกับสำหรับตัวเก๋เองนะคะ เพราะว่าแบบแรกอะเก๋ทดลองทำแล้วปรากฏว่าทำให้เก๋รู้สึกหิวและโหยมากๆ เนื่องจากว่ามื้อเย็นนะคะ ที่จะต้องจบไม่เกินสองทุ่มอะค่ะ บางทีเก๋สอนคลาสเลิกดึกนะคะ เก๋ก็ทานไม่ได้ใช่ไหมคะ เก๋ก็จะทานเป็นไก่ปั่นนะคะ แล้วมันทำให้มื้อตอนเช้า มื้อแรกที่จะไปเริ่มตอนเที่ยงอีกเนี่ย มันเกิดอาการแบบโอ้โห มัน หิวมากๆนะคะ ซึ่งมันรู้สึกว่า
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วไปฟิตกันต่อด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นะคะ แบบ A นะคะ เพื่อนๆไปย้อนดูคลิปได้นะคะ ก็คือจะเริ่มมื้อแรกให้ช้าที่สุดนะคะ มีข้อดีสำหรับบางคนนะคะที่มีเวลานะคะแต่เก๋นะคะแต่แบบที่สองเนี่ยนะคะ
แบบหนึ่งนะบอก
เหมาะสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศปกติเหมือนที่เก๋ทำนะคะ เก๋ก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีนะคะ เนื่องจากว่าทำแบบที่หนึ่งแล้วสักระยะหนึ่งเนี่ยค่ะ
จะเกิด
การรู้สึกว่าตัวเองโหยแล้วก็หิวมากๆนะคะ
จะเกิด
แล้วมันรู้สึกว่ามันทรมานตัวเองมากๆนะคะ และบวกกับตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นเก๋จะต้องไปสอนคลาสเต้น ซึ่งบางทีเนี่ยจะสอนเสร็จหลังสองทุ่ม ซึ่งจะจบที่สองทุ่มได้ยากมากๆก็เลยจะกลายเป็นว่าบางทีมื้อหลังมื้อเย็นนะคะ ก็เลยจะไม่ทาน มันก็เลยทำให้เกิดอาการเอฟเฟกต์กับเรื่องของกระเพาะอาหารนะคะ อันนี้ก็เลย ต้องหยุดไป ก็เลยมาทำเป็นแบบที่สองแทนนะคะ เป็นแบบ B นะคะ ได้ผลเหมือนกันนะคะ ไม่ต่าง เพราะเรายังคงเวลาของที่ แปด ชั่วโมงในช่วงของการ eat ถูกไหมคะ และ สิบหก ชั่วโมงในช่วงของการพักไม่ทานอะไรเหมือนกันเลยนะคะตั้งแต่
จะเริ่มมื้อแรก
แปดโมงหรือ เก้าโมงก็ได้นะคะ แล้วก็บวกเวลาไปที่ แปด ชั่วโมงไม่เกินนี้นะคะ เหมือนกันค่ะ จะทาน สาม มื้อ หรือจะทาน ห้า มื้อก็ได้นะคะ แต่สิ่งที่จะต้องระวังก็คือเลี่ยงของมันของทอดของหวานนะคะ อันนี้เป็นเบสิกง่ายๆมากๆเลยนะคะ ข้าวขอเป็นข้าวไม่ขัดสีนะคะ ดีมากๆไปหาดูนะคะว่าเขามีข้อดีอะไร แต่ทานไม่ได้ทานข้าวขาวก็ได้นะคะ ไม่ผิดนะคะ ดูวิธีที่เก๋ขอแนะนำตัวอย่างของที่ตัวเองทานนะคะ แล้วเพื่อนๆลองไปปรับหรือไปดู เพจ TikTok ของครูบีมก็ได้นะคะ มีเมนูอาหารให้ดูเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทำตามครูบีมได้เลยง่ายๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วมื้อเช้าเก๋นะคะ มื้อเช้าของเก๋นะคะ จะสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ แต่แต่ละสัปดาห์ก็จะสลับกัน แต่สุดท้ายแล้วก็คือจะเมนูเดิมๆนะคะ ก็จะเริ่มด้วยบางวันก็จะเป็นโจ๊กนะคะ โจ๊กใส่ไข่ลวกนะคะ เก๋จะเพิ่มไข่ลวกอยู่ที่ประมาณ สี่ ฟองเลยนะคะ ทานพร้อมไข่แดงเลยนะคะนะ หรือถ้าเป็นข้าวต้มก็จะเป็นข้าวต้มเนื้อไก่นะคะ ไก่ฉีกอะค่ะ ไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากวุ่นวายเลยนะคะ ไก่เก๋ก็จะทำตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วตอนเช้าก็จะมาฉีกใส่กับข้าวต้มที่เรามาใส่ไมโครเวฟตอนเช้า เพิ่มก็คือใส่สาหร่ายวากาเมะด้วยนะคะ เก๋ชอบทานสาหร่ายวากาเมะนะคะ หรือบางวันก็จะเป็นแซนด์วิชบ้าง แฮมเบอร์เกอร์บ้างนะคะ เราไม่ต้องกลัวแป้งนะคะ ถ้าเราออกกำลังกายและรู้ว่าวันนั้นเราทานแป้งอะไปมากน้อยแค่ไหน โอเคไหมคะ มื้อเช้าก็ประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆลองจัดดูนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ มีผักสดด้วยได้ก็ดีนะคะ แต่เก๋ก็ไม่ได้มีครบทุกมื้อนะคะ แต่จะพยายามมีผัก green oak red oak ติดไว้ตลอดเวลาเหมือนกันนะคะ มันสามารถหยิบทานได้เลยง่ายแล้วก็สะดวกด้วยนะคะ ไปที่มื้อที่สองนะคะ สำหรับสาวๆออฟฟิศหน้าตาอย่างเรานะคะ ต้องเป็นตอนเที่ยงตรงแน่นอนใช่ไหมคะ ก็จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ บางทีก็เป็นข้าวกล้องสลับกัน หรือบางวันมีทั้งข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่เลยก็มีนะคะ อย่างละนิดหน่อยนะคะ ก็คือประมาณหนึ่ง หนึ่งถ้วยนี่แหละ ไม่ได้มากหรือน้อยเกินไปนะคะ แต่ว่าก็อย่าทานเยอะจนเกินไปนะคะ สำหรับมื้อเที่ยงไม่ได้จำเป็นเลย มื้อที่ทานเยอะได้คือมื้อเช้าดีกว่านะคะ มื้อเที่ยงทานพอนิดหน่อยพอไม่ให้เราหิวนะคะ ก็จะมีข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ กับข้าวก็ทั่วๆไปเลยนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะทำนะคะ แต่หลักๆก็คือต้องมีเรื่องของเนื้อสัตว์ที่เป็นแหล่งโปรตีนอยู่แล้วนะคะ เรื่องของอาหารที่เป็นแหล่งโปรตีนเพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้ว เก๋ไม่บอกแล้วกันนะคะ ถ้าใครที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็จะได้ยินมาว่าในน้ำก๋วยเตี๋ยวมีโซเดียมใช่ไหมคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ทานได้นะคะ แล้ววันนั้นเราก็ทานน้ำเยอะหน่อย เพราะว่าอะไรไหมคะ เพราะว่าเราไม่ได้จะไปถ่ายแบบนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ อะไรที่เราทานในระหว่างวันน่ะ ทานไปเลยค่ะ ยกเว้นกรณีที่ ยกเว้นกรณีที่ อยากจะไปใส่ชุดบิกินี่ถ่ายรูปหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ สองสาม วันน่ะ เราก็ควรจะงดอาหารบางอย่างที่ทำให้เราตัวบวมเท่านั้นเองนะคะ อ้อ และอีกอย่างหนึ่งหลายๆคนมักจะกลัวแป้งนะคะ เวลาเก๋ ลงรูปที่เกี่ยวกับแป้งลงไปนะคะ ก็จะมีพี่เพื่อนเพื่อนๆมาทักพี่ๆมาทักนะคะ ด้วยความเป็นห่วง จริงๆแป้งไม่ได้น่ากลัวนะคะ เราต้องกินคาร์บนะคะ ไม่ใช่ไม่กินนะคะ ยังไงก็ต้องกินอาหารครบห้าหมู่นะคะ แต่เรารู้ว่าเรากินในวันนั้นน่ะ มันเกินแคลของเราไหมเท่านั้นเอง ถ้ามันเกินเราก็เอาออกด้วยการออกกำลังกาย แต่ถ้ามันไม่เกินเราก็เป็นข้อดีของเรานะคะ แต่ตัวเราเองเท่านั้นนะคะ ที่เรารู้ว่าวันนั้นเรากินมากน้อยแค่ไหน เก๋กินขนมปังนะคะ วันหนึ่งสี่แผ่นเลยนะคะ มื้อเช้ามื้อเดียวเองนะคะ เพราะว่าเก๋รู้ว่าในวันนั้นเก๋กินไปแค่ไหน มื้อเที่ยงก็จะเป็นข้าวอย่างที่บอกเพื่อนๆไปนะคะ อ้าว เดี๋ยวยาวเกินไปประมาณนี้ค่ะ สำหรับมื้อที่สองนะคะ เสร็จมื้อสุดท้ายอย่าลืมนะคะ ต้องไม่เกินแปดชั่วโมงที่เรา บอกไว้นะคะ จบที่กี่โมงเพื่อนๆไปดูตารางเวลาของเพื่อนๆเราเองนะคะ มื้อที่สามของเก๋นะคะ เก๋ก็จะต้องทานก่อนที่จะออกไปสอนนะคะ เก๋มีคลาสสอนเต้นที่หกโมงถึงหนึ่งทุ่มของทุกๆวันนะคะ เก๋ก็จะทานตั้งแต่ห้าโมงแล้วนั่นเลย ก็เลยเป็นข้อดีของเก๋ไปเลยนะคะ เก๋ก็จะทานตอนช่วงห้าโมงก็จะเป็นเหมือนเดิมค่ะ แต่ก็จะทานข้าวน้อยลง หรือบางทีก็จะเป็นสุกี้บ้าง เป็นต้มยำ เป็นกับข้าว เป็นอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ทานข้าวด้วยนะคะ ไม่ได้เลี่ยงหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่เน้นมากๆก็คือเรื่องของโปรตีนจะมีค่อนข้างเยอะนะคะแต่
อาหารแล้วอย่าลืมเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ
ก่อน
ออกกำลังกายด้วยนะคะ การออกกำลังกายนะคะ ขอให้ออกกำลังกายอย่างน้อย สามถึงห้า วันนะคะคะ ดูคลิปที่เก๋แชร์ไว้ให้ได้เลยนะคะ เลือกแบบนี้นะคะ เลือกเป็น cardio สลับกับเป็นแบบที่เป็นกระชับกล้ามเนื้อเฉพาะสัดส่วนสลับกันนะคะ การออกกำลังกายมีข้อดีนะคะ เป็นการพัฒนากล้ามเนื้อนะคะ และทำให้เรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง เราจะมีการเผาผลาญที่ดีและต่อเนื่องนะคะ บวกกับพฤติกรรมการทานของเราที่ยังเหมือนเดิมนะคะ รับรองไม่โยโย่แน่นอนค่ะ บางวันนะคะที่เก๋มีคลาสสอนตอน หกโมงหรือหนึ่งทุ่มที่เป็นคลาสหนักนะคะ เก๋จะทานขนมปังโฮลวีตอ่ะสองแผ่นแล้วก็ไข่ต้มนะคะ แล้วก็กล้วยหอมก่อนที่จะไปสอนนะคะ ประมาณ สองชั่วโมงนะคะ ให้เขาย่อยก่อน และแป้งเนี่ยค่ะ เป็นแหล่งพลังงานที่เขาอ่ะจะทำให้เรามีแรงในการออกกำลังกายที่หนักๆได้ดีมากๆเลยนะคะ และหลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้ว เราก็สามารถทานเป็นเวย์โปรตีนนะคะ สองสกู๊ป ถ้าวันนั้นยังไม่ได้ทานนะคะ ทาน สองสกู๊ปเลยนะคะ ร่างกายของเราสามารถทานเวย์โปรตีนได้ที่ไม่เกิน เอ่อจะบอกสองสกู๊ปไหมไม่ไม่ใช่นะคะ แล้วแต่ว่าเวย์ยี่ห้อนั้นทำช้อนที่เป็นช้อนสกู๊ปมาแบบไหน แล้วถามเขาแล้วกันนะคะว่าของเขาอ่ะกินได้วันหนึ่งอ่ะไม่เกินกี่สกู๊ปนะคะ แต่ตามผลที่เขาวิจัยออกมานะคะ เราจะทานเวย์ที่เป็นเวย์โปรตีนแบบชงได้วันหนึ่งไม่เกิน สี่สิบ กรัมนะคะ ส่วนที่เกินนะคะ จะถูกขับออกมาไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อไม่ได้เกิดประโยชน์กับเรานะคะ เสียเงินฟรีเปล่าๆเท่านั้นเองนะคะ เก๋ก็เลยไม่ได้จะสามารถบอกได้เลยว่า หนึ่ง หรือ สอง สกู๊ปนะคะ เพราะว่าสกู๊ปของแต่ละยี่ห้อขนาดไม่เท่ากันนะคะ ประมาณนี้ แต่ที่เก๋ทานอยู่ก็คือเก๋จะทานหลังจากออกกำลังกายเสร็จ เพราะจะถูกนำไปใช้ในการสร้างกล้ามเนื้อได้ทันทีนะคะ ข้อดีของเวย์โปรตีนนะคะ เราทานเข้าไปแล้วมันจะไม่จุกนะคะ หลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จนะคะ แล้วก็เป็นมื้อกลางคืนที่ไม่ควรจะทานอาหารแล้ว เพราะเราต้องรอให้อาหารย่อยอีกใช่ไหมคะ ทานแล้วสามารถนำไปสร้างกล้ามเนื้อได้เลย เขาดูดซึมไปทำไปสร้างกล้ามเนื้อได้เลย หลังจากที่เราออกกำลังกายแบบหนักแล้วนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ กิน แปด ชั่วโมงเหมือนเดิมค่ะ พอหลังจากมื้อสุดท้ายปุ๊บเราก็จะไม่ทานอะไรแล้วนอกจากน้ำเปล่าเท่านั้นนะคะ และอย่าลืมนะคะ ก่อนนอน สามสิบ นาทีห้ามเล่นโทรศัพท์นะคะ เพราะว่าจะทำให้เราอ่ะกว่าจะหลับจริงๆอ่ะก็คือหลังจากนั้น สามสิบ นาที แล้วดูนะคะว่าเราต้องตื่นกี่โมง ได้ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงในวันนั้นไหมนะคะ กลับไปย้อนดู แปด นิสัยที่เก๋บอกด้วยนะคะ และต่อไปนะคะ เก๋จะทำ challenge นะคะ เก้าสิบ วันนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ มาร่วมลดพุงไปด้วยกันนะคะ ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ต้องบอกก่อนนะว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เงื่อนไขที่มีแค่อยากให้เพื่อนๆมีความตั้งใจและตอบคำถามให้เก๋นิดหน่อยเท่านั้นเองว่าทำได้แล้วเราจะลุยไปด้วยกันค่ะ เก้าสิบ วันจากที่เก๋ทดลองมาจากที่เก๋เรียนโภชนาการมากับโค้ชฟ้าใสนะคะ ได้ผลจริงๆนะคะ แต่เก๋พลาดไปแค่จุดเดียวคือตอนที่ไปลองทานอาหารเสริมด้วยความที่อยากเร่งและอยากขายของเท่านั้นเองนะคะ นี่แหละค่ะ คือบางอย่างเราพลาดไปแล้ว เราเอามาเป็นบทเรียนสอนตัวเราเองพร้อมกับมาแนะนำเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าควรทานอาหารเสริมดีไหม ทานได้แต่ควรทานแบบไหน แต่อย่าลืมนะคะ หลังจากนี้ถ้าเพื่อนๆอยากให้มีร่างกายที่เป็นเตาเผานะคะ ตามไปทำ challenge เก้าสิบ วันกับเก๋นะคะ เพื่อนๆจะมีร่างกายที่เป็นเตาเผาแน่นอนค่ะ เพราะทำมาแล้วนะคะ รู้ว่าเป็นยังไง และช่วงไหนที่เก๋ทานเยอะๆๆๆเข้าไปและต่อเนื่องนะคะ เก๋ก็รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายตัวเองนะคะ ก็เลยเนี่ยแหละค่ะ เอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รู้และทำไปด้วยกันนะคะ เก๋ไม่ได้ห้ามว่าเพื่อนๆต้องไม่ทำอันนี้ต้องไม่ทำอันนั้น ไม่ได้ห้ามนะคะ แต่แค่แนะนำว่าควรจะทำคู่กับอะไรถึงจะได้ผลดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รอติดตามนะคะ อยากให้เพื่อนๆมีสุขภาพที่ดีหุ่นสวยไปด้วยกันนะคะ ง่ายๆขึ้นอยู่กับตัวเราเองเป็นคนลงมือทำค่ะ เรามาฟิตไปด้วยกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ